ทริควิธีปัดขนตาฉบับมาสคาร่าแม่ลุง ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูนะคะ เพราะว่าได้เทคนิคดีๆนี้มาจากมาสคาร่าแม่ลุงเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะดัดขนตาตามปกติเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอามาสคาร่าแม่ลุงมาใส่กับน้ำยาคอนแทคเลนส์ค่ะ แล้วเราก็จะมาปัดขนตากันเลย ยิ่งเราทำแบบนี้นะคะ ทุกคนยิ่งทำให้ขนตาของเราอะยาวขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็ขนตาไม่เป็นก้อนเลยนะคะ ซึ่งปกติมาสคาร่าแม่ลุงก็จะไม่มีความเป็นก้อนอยู่แล้ว แต่ว่ายิ่งทำอย่างนี้ได้ feel แบบขนตาสาวเกาหลีเวอร์ ก็เดี๋ยวเราจะมาปัดอีกข้างให้เรียบร้อยนะคะ อืมขน อืม และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะกลับมาดัดขนตาซ้ำอีกรอบหนึ่งโดยที่เน้นบริเวณโคนขนตานะคะ นี่ finish look ขนตาที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ให้ความแบบว่าใสๆนิดนึงแล้วจะให้ความแบบว่าขนตาไม่เป็นก้อนนะคะ ก็ใครยังไม่เคยลองก็ไปลองวิธีนี้กันได้นะคะ ยิ่งมาสคาร่าที่แห้งๆนะคะ ทุกคนก็สามารถเอาตัวน้ำยาคอนแทคเลนส์เนี่ยไปหยอดแล้วก็เอากลับมาปัดขนตาของเราได้เลยค่ะ